สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนดอกไม้ออกแล้วพี่น้องจ๋าเป็นสัญญาณว่าใกล้จะเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าที่จริงๆก็บ่ใช่ดอกพี่น้องจ๋าพูนเมษาหิมะก็ยังมาเด้พี่น้องจ๋าเดินทางไปเฮ็ดงานเหมือนเดิม อาการก็เป็นไข้หายแล้วพี่น้องจ๋าแต่ว่าต่อไปก็สิเป็นภูมิแพ้เด้อพี่น้องเด้อทั้งสิคันตาเนาะพี่น้องเนาะตาก็สิเป็นตูบๆโปๆไปละจ้าอันไปพ้อสตรอเบอรี่พี่น้องจ๋าหน่วยคือเป็นตาแซ่บแท้ก็เลยแบบอยากลองมาซื้อมาเบิ่งพี่น้องจ๋าหน่วยใหญ่สีแบบสวยงามมากๆเลยพี่น้องจ๋าเนี่ยอุ้ยกัดเข้าไปพี่น้องจ๋าคือแบบหวานฉ่ำแล้วก็หอมมากๆพี่น้องทุกๆคนจ๋าโอ้แบบ คือยังภาคนี่ก็ยังมันมันจำรสชาติแล้วก็กินได้พี่น้องจ๋ามันหวานมันฉ่ำถ้าได้อั่นมันจะมีหลายพี่น้องจ๋าในห้างที่อั่นมันก็มีหลายยี่ห้อพี่น้องจ๋ามาจากหลายประเทศเนาะจ้าเนาะถ้าพ้อนี่แล้วข้อยกินแล้วมื้อนี้ข้อยลองเบิ่งซื่อพี่น้องจ๋ากล่องเนาะข้อยเห็นมันเป็นตาแซ่บมันเป็นกล่องอันรูปหัวใจแล้วก็คือหน่วยใหญ่งามสีงามแท้ข้อยก็ว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋าโอ้ยข้อยก็เลยลองซื้อมาก่อนกล่องหนึ่งบัดตานี้ข้อยเลยบอกว่าข้อยจะต้องไปซื้ออีกพี่น้องจ๋าเพราะว่าถ้ามันมาจั่งซี้ถ้ามันเป็นยี่ห้อเดียวกัน มันก็สิมีพี่น้องจ๋าข้อยสิต้องกลับไปซื้ออีกพี่น้อง เพราะว่ามันแซ่บหวานฉ่ำมากๆเนาะจ้าเนาะเนี่ยจ้ะหลังจากเลิกงานกับเมนูคืออยากอันหลวงตำพระบางพี่น้องจ้าล่ะกับไส้กรอกข้าวปุ้นเนาะจ้าเนาะเลิกงานมากับตำๆนี่ล่ะพี่น้องจ๋าอยู่หม้องเฮ็ดงานก็กินนั่นกินนี่แล้ว ตกแลงมานี่ก็ต้องแบบอืมต้องปลาแหลกต้องปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อมันถึงจะซื่นเนาะจ้าเนาะอืมกินผู้เดียวเนาะกินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวบ่ใช่ปัญหาพี่น้องจ้าอากาศก็หนาวเย็นคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่ล่ะจ้าไส้กรอกอันฝรั่งนี่ทดแทนได้ตอนแรกนี่ก็เฮ็ดว่าซั่นพี่น้องจ้าไส้กรอกเนาะพอมากินไส้กรอกฝรั่งแล้วก็เออก็แซ่บดีนะพี่น้องเราต้องเอาไปต้มก่อนเนาะจ้าเนาะแล้วก็มาย่างพอให้แบบหนังเขาแบบมีความเกรียมแล้วก็หอมขึ้นพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้าอีกอย่างผัวก็มักผัวก็บอกอยู่เดะว่ายามใดสิเฮ็ดไส้กรอกวุ้นเส้นให้ฉันกินว่าซั่นฉันคิดอยากแล้วเดะว่าซั่นข้อยเลยว่า โอ้ยสงสารเมียแหน่เถาะสภาพข้อยตอนนี้มันหล่อแล้วข้อยเลยว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋าอันกินของฝรั่งไปก่อนเด้อว่าซั่นเลาก็ติดใจเลาก็มักเดะพี่น้องไส้กรอกอ่าวุ้นเส้นน่ะ มันแซ่บมันมีทั้งอันวุ้นเส้นทั้งข้าวทั้งหมูอิหยังจั่งซี้น่ะมันก็แซ่บเนาะจ้าเนาะอืมแซ่บนัวของข้อยอยู่ผู้เดียวล่ะนี่โอ๊ยตัวป่วนเข้าเข้าออกออกอยู่จักอู้ยพี่น้องจ๋าเนี่ยแหละ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ก็จะแง้มประตูไว้พี่น้องจ๋าเขาเข้าออกได้ตลอดเวลาแต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี่อีแม่ต้องปิดประตู แล้วเขาก็เข้าออกออกอยู่จั่งซี้บางเทื่อก็โมโหก็สูนให้กันอยู่เดะพี่น้องจ๋า